สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงของดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะเนื่องจากเขาโคจรผิดปกตินะคะสำหรับชาวมีนจะส่งผลอย่างไรบ้างนะเมื่อปัจจุบันดาวเสาร์ทับลัคนาอยู่นะคะ จะเดินผิดปกติอย่างไรไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง 15 มีนาคมถึง 14 เมษายน หรือคำนวณแบบใดก็ตามแล้วเป็นราศีมีนก็รับฟังเป็นแนวทางได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์เรื่องดวงดาวฝากกดติดตามนะคะ สำหรับภาพรวมนะคะในช่วงครึ่งปีหลัง 68 นะคะเป็นความผิดปกติของ ดาวเสาร์และดาวพฤหัสที่เกิดขึ้นนะคะ โดยสำคัญกับชาวมีนนะเนื่องจากดาวเสาร์ปัจจุบันทับลัคนาชาวมีนอยู่นะคะสำหรับข้อที่1นะคะวันที่ 23 สิงหาคมนะคะดาวเสาร์โคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวราหูก่อเกิดเป็นคู่มิตรนะคะสำหรับข้อดีนะคะ ดาวเสาร์ก็ออกจากการทับลัคนานะคะ เรียกว่าพักยกกับเรื่องความเหนื่อยความเปลี่ยนแปลงผันผวนไปเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะ โดยก่อเกิดคู่มิตรในความหมายเรื่องราว วินาศนะก็คือการทำงานเชิงทางไกลนะคะ เป็นจังหวะที่ชาวมีนอาจมีโปรเจกต์โครงการในช่วง 23 สิงหาคมยาวไปถึงกุมภาพันธ์ปี 69 นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลต่างชาติเดินทางนะคะเกี่ยวข้องกับการซุ่มทำโปรเจกต์ต่างๆนะเรียกว่าได้รับงานในระยะเวลาช่วงนั้นได้ ซึ่งคำว่าวินาศนะคะก็ส่งผลให้ชาวมีนก็ใช้เวลาใช้ความทุ่มเทหรือกำลังมีเป้าหมายบางอย่างทำให้ค่อนข้างใช้ชีวิตนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องภารกิจหน้าที่หมกมุ่นทุ่มเทวิจัยพัฒนาต่างๆ ได้นะเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวมีนกำลังมีเป้าหมายบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นความหมายเรื่องราวการได้รับผลด้วยเนื่องจากดาวเสาร์เมื่อถอยหลังนะคะ ก็ไปเป็นคู่มิตรกับราหูนะก็คือการได้ ลาภนะคะ จากเรื่องงานเบื้องหลังนะคะ แก้ไขปัญหาสลับซับซ้อนนะคะ รวมทั้งชาวมีนอาจมีภาระการใช้เงินที่เป็นก้อนเกิดขึ้นได้นะ เช่น มีจังหวะการลงทุนนะคะก่อเกิดหนี้สินก้อนใหญ่อันเนื่องมาจากการขยับขยายธุรกิจการงานหรือการลงทุนบางอย่างนะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงชาวมีน มีลักษณะภารกิจที่พันธนาการในช่วงนั้น ซึ่งเมื่อทำสำเร็จนะคะก็ก่อเกิดเป็นเงินก้อนเป็นโอกาสเป็นเป้าหมายใหญ่ที่ตั้งไว้ได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นภพเรือนความหมายที่มีทั้งเชิงต้องระวังด้วยนะคะ ชาวมีนระมัดระวังเรื่อง การก่อเกิดความมีภาระนะบางทีเป็นหนี้สินเป็นถูกหลอกลวงไปรับภาระต่างๆ ที่ไม่ได้ตั้งใจก็เป็นได้เหมือนกันนะดังนั้นถือเป็นช่วงที่ต้องระแวดระวังนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องการตัดสินใจเรื่องใช้ชีวิตนะหรือแม้แต่เรื่องการคิดอ่านแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะจะโคจรถอยมาในช่วง 23 สิงหาคมนะคะ อยู่ร่วมกับราหูจนถึงกุมภาพันธ์ปี 69 นะเรียกว่าข้ามปีไปนะคะ ชาวมีนจึงมีเรื่องราวดาวเสาร์จากเดิมที่ทับลัคนานะทำให้ตึงเครียดนะคะ มีความวิตกกังวลสูง หรือบางท่านก็มีปัญหาสุขภาพนะในช่วงดังกล่าวก็อาจจะเป็นลักษณะการพักยกผ่อนคลายนะคะ หันไปทำกิจกรรมอื่น หรือบางท่านปลีกวิเวกไปทำเรื่องอื่นๆนะเรียกว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับในข้อที่2นะคะดาวประจำตัวของชาวมีนจะโคจรเดินหน้าเร็วกว่าปกตินะคะเข้าสู่ภพเรือนปุตตะด้วยกำลังแรงเป็นมหาอุดนะคะในช่วงวันที่3ตุลาคมยาวนานไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะคะดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของชาวมีนนะคะก็จะถือว่ามีกำลังแรงนะอยู่จากเดิมที่มีกำลังเป็นประนะคะก็เป็นมหาอุดนะในช่วงตุลาคมเป็นความผิดปกติที่ดาวพฤหัสโคจรเร็วกว่าเดิมนะคะส่งผลเป็นวาสนาชะตาชีวิตชาวมีนนะก่อเกิดเรื่องสิ่งใหม่นะคะอย่างที่บอกเป็นความเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจนะหรือชีวิตมันพลิกผันหันเหในช่วงดังกล่าวได้ สำหรับในภพเรือนปุตตะนะคะบ่งบอกถึงความหมายเชิงบวกนะเช่นงานใหม่นะคะภารกิจความหวังหรือสิ่งที่เป็นเชิง ภาระเลี้ยงดูนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวารสมาชิกใหม่ในครอบครัวหรือแม้แต่เรื่องการ ใช้เวลาไปกับการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะเรียกว่าชีวิตของชาวมีนก็จะมีภารกิจเยอะขึ้นเนื่องจากดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะภารกิจในช่วงนั้นนะคะก็มาจะเป็นไปด้วยเรื่องของความก้าวหน้าสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำนะคะการเรียนรู้หรือแม้แต่การ ใช้เวลาใช้ความทุ่มเทไปกับภาระ และเป็นความหมายภพเรือนแห่งโชคดีโชคเฮงด้วยนะคะดังนั้นชาวมีนก็อาจจะมีโชคเกี่ยวข้องกับตัวตนนะไม่ว่าจะเป็นการมีโชคดีนะคะจากเรื่องการได้รับคัดเลือกนะคะเป็นช่วงที่เรามีการงานเยอะขึ้นเนื่องจากดาวพฤหัสก็เป็นมหาอุดนะอยู่ๆภารกิจหน้าที่ก็มาหลายด้านหลายทางนะคะเป็นความโดดเด่นเรื่องการเรียนการศึกษาการสอนนะคะณช่วงเวลานั้นถือว่ามีกำลังแรงกว่าปกตินะทำให้ชาวมีนก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการเรียนรู้หรือชีวิตหากทำงานในแวดวงดังกล่าวก็จะมีงานเยอะเป็นพิเศษนะคะเป็นความหมายเรื่องการมีปัญญาก่อเกิดด้วยนะช่วงนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่เรียนรู้ทุกอย่างได้เร็วขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นความคิดนะความสามารถหรือแม้แต่พัฒนาทางจิตใจต่างๆโดยชาวมีนก็จะมีดาวประจำตัวที่เป็นมหาอุดอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ เป็นความหมายภารกิจของชาวมีนนะคะสัมพันธ์กับบุตรหลานบริวารเยอะนะเนื่องจากดาวพฤหัสนะคะไปอยู่ในเรือนของคนต่างวัยนะคะเป็นช่วงที่ก่อเกิดความรักครั้งใหม่ได้ช่วงนี้อาจจะเป็นการมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักก็ได้หรือเป็นการคบหาสมาคมการเข้าสู่แวดวงใหม่ๆหรือการคบหาในช่วงนี้ต้องระมัดระวังความซ่อนเร้นด้วยเนื่องจากดาวคู่มิตรก็อยู่ในภพเรือนวินาศก็คือการคบหาแบบไม่ชัดเจนนะคะการคบหาทางไกลการก่อเกิดความสัมพันธ์ในแบบรวดเร็วในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้นะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะดาวมฤตยูยังคงครอบคลุมชีวิตของชาวมีนในความหมายเรื่องของเพื่อนสังคมนะคะถือว่าเป็นความผันผวนนะชีวิตบางครั้งก็จะมีผู้สนับสนุนบางครั้งก็เกิดอุปสรรคปัญหาจากเรื่องมวลชนคนรอบตัวนะไปเจอสังคมบางครั้งก็ดีบางครั้งก็เกิดอุปสรรคนะคะ เป็นความผันผวนในชีวิตนะเช่นอยู่ๆก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะคะถูกโยกย้ายต่างๆหรือว่าคนรอบตัว มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคนที่พบเจอทุกวันก็มีเหตุเดินทางไกลหรือไปทำงานที่อื่นนะคะทำให้เราไม่ค่อยพบเจอหรือคนไกลช่วงนี้กลับมาพบเจอกันบ่อยขึ้นเนื่องจากดาวมฤตยูทำให้ชาวมีนนะคะก็มีความผันผวนเชิงการปรับตัวสังคมบ่อยนะคะ เป็นชีวิตที่ชาวมีนใกล้ชิดหรือสัมพันธ์กับคนต่างชาติได้นะบางท่านทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติต่างภาษานะคะเดินทางบ่อยก็ได้หรือชีวิตไปไปมาๆระหว่างสถานที่ต่างๆเนื่องจากภพเรือนสหัชชะก็คือการเดินทางระยะสั้นนะคะ สำหรับดาวมฤตยูนะคะยังสัมพันธ์กับเรื่องสังคมของชาวมีนอีกหลายปีนะคะนอกจากนี้ก็ยังสัมพันธ์กับลัคนาด้วยนะเรียกว่าโยกหน้านะคะดังนั้นชีวิตของชาวมีนก็ขึ้นขึ้นลงลงเกี่ยวข้องกับเรื่อง บางครั้งเจอคนดีบางครั้งเจอคนเกื้อหนุนและบางทีก็เจอคนไม่ค่อยดีด้วยนะเนื่องจากก็ผันแปรไปตามจังหวะที่ดาวพฤหัสโคจรนะคะใครที่ทำงานเป็นหมู่คณะเป็นทีมนะคะมักจะขึ้นขึ้นลงลงผันแปรเปลี่ยนคนบ่อยบุคลากรเปลี่ยนแปลงเยอะหรือมักถูกโยกย้ายได้เนื่องจากดาวมฤตยูก็สัมพันธ์กับตัวตนของชาวมีนในระยะเวลาหนึ่งนะคะ สำหรับชาวมีนนะคะภาพรวมในช่วงครึ่งปีหลังนะคะถือว่าดาวเสาร์เมื่อโคจรผิดปกติก็ส่งผลดีก็คือการออกจากการทับลัคนานะคะดังนั้นความตึงเครียดบางอย่างสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะหรือเรื่องราวความคิดมากคิดเยอะกังวลนะมันก็อาจจะทุเลาเบาบางเนื่องจากกลายเป็นเรามีภารกิจบางอย่างที่ต้องโฟกัสทุ่มเทนะคะนอกจากนี้ดาวประจำตัวมีกำลังแรงเป็นมหาอุดในภพเรือนที่ดีนะคะถือว่าเป็นความหวังเป็นสิ่งใหม่เป็นสิ่งที่ชาวมีนได้รับมอบหมายในเชิงโปรเจกต์ก็ได้นะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ดาวพฤหัสมีกำลังแรงนะคะ ส่งผลต่อความมีวาสนามีโชคเฮงโชคดีเกิดขึ้นด้วยนะคะก็ขอให้ชาวมีนได้ประโยชน์จากการที่ดาวโคจรเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงครึ่งหลังปี 68 นะคะเราพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ